โอเคครับกลับมาดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคนกันอีกครั้ง
ครับครับ
กับแคนเดิม
ไม่เดือดร้อน
แคนนี้
ไม่เดือดร้อน
แม่งแดกเสือมาเยอะนะ
มากดเลย
เราก็แดกมาเหมือนกัน
คือ
มัน
ต้อง เตือนคำเตือนก่อนนะว่าถ้าดูแล้วเดือดร้อนก็ไม่ต้องดูไอ้สัตว์
ถ้าบีฮาเก้นกูเปิดไว้ตั้งแต่ตอน
เอาไปแช่ตู้เย็นไม่ต้องแดกมันแล้ว
6 โมงอ่ะไม่มันเหลือแค่แบบ
โอ้โห 6 โมง
เหลือแค่ข้อนิ้วเดียวอ่ะแล้วมันกูจะกินได้ปะวะ
มันไม่เสียหรอกไอ้สัตว์
อ๋อเหรองั้นแดกเลยละกันเสียดายหรอ
คือนมเปรี้ยวก็คือนมบูดอะดีม มันบูดมาแล้วอะ
ทำมาจากขี้เด็ก
มันไม่ได้บุ่มใส่จุลินทรีย์
ก็นั่นแหละมาใส่เพื่อให้มันเกิดการเน่าเสีย
แล้วทำให้เราขี้ แล้วคนก็เคยชอบว่ามโนผอม
กูกินกูไม่เคยขี้เลยเฮียกูโคตรเซ็งกูต้องกินทีแบบขวดลิตรอะไอสัตว์ถึงจะขี้
มึงสู้เจนได้ปะล่ะ
เหมือนกันน่ะไอเฮียกูก็ไม่ขี้
เจนมนุษย์ไม่ขี้อ่ะ เฮ้ยมึงกล้าสู้เจนเหรอวะเรื่องนี้ไอสัตว์
อืม
เจน
กูก็ไม่ขี้กูก็ไส้ไม่ดี
ไอ้ ดีมไม่ขี้เป็นเดือนไอ้สัตว์
เจนไม่ขี้กี่เดือน
กูก็ไส้ไม่ดี
พูดดิ เออมึงดูประจำเดนประจำเดนพ่อมึงไงไอสัตว์
จำเดน
เดือน
ประจำเจนไม่มา6 เดือนอ่ะ
ท้องแน่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
อันนั้นมันอยู่ที่ฮอร์โมนคนเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับขี้ไม่ขี้
ป่วยเฮีย พี่ไม่เป็นเดือนเหมือนกัน
กูไม่ขี้เดือนเหมือนกัน
เข้าห้องน้ำทีอ่ะโถโทรศัพท์แบตหมดอ่ะ
ไส้กูก็ไม่ดีเฮีย
เวยอ่ะ
แต่พูดถึงเล่นกับไอ้พวกนี้ยัง
คนไม่ขี้มีเยอะแยะค่ะ
มันแพ้มันก็ไม่หัวร้อนไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แบบเอาเด็กมึนๆมาเล่นน่ะคือเราเล่นเรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้มันไม่ใช่แบบ มาแบบมึนๆ
เราสู้ได้
สู้ได้พี่เราสู้ได้
งงๆ
เราบุกไม่เข้าเรารับอยู่
เออ
มันแดกเสือมาเยอะกว่าเรา
พรุ่งนี้เราก็ต้องแดกเสือเยอะกว่ามันดิพี่
เจน ถ้าเฟิร์สกินเจนเฟิร์สเก่งเลยอะ
แดกเลย
เอาแล้ว
จริง
ตั้ม
ถ้าเฟิร์สกินเจนนี่เฟิร์สเก่งอะถ้าเจนเป็นรองเฟิร์ส
ตั้ม
แล้ว
นี่เฟิร์สแม่งโคตรเก่งเลยอะแต่เจนแม่งอยู่เหนือเฟิร์ส
บอกเจบอกคืนนี้เหนื่อยอีกแล้ว
คืนนี้อีกแล้ว
นี่แหละ
เป็นประจำเดือนในสัตว์
<laughs> อ๋อเหรอ
อ๋อแมนกูยังไม่มาเลย
เฮ้ยผ่าไฟแดงได้เฟิร์ส
กูท้องแน่เลย
ดีมท้องแล้ว
นี่ถ้า donate เพิ่มกระสุนให้กูนี่ สั้นกว่านี้อีกนะ
มึงใช้หมดไอ้สัตว์กระสุนแม็กมึง
พี่ก็รู้ว่าผมโรคจิตยังไงวะ
เอาปืนกูไปใช้ไป
ยังไงวะโรคจิตยังไงวะไหนมึงบอกสิ
คือกูยิงอ่ะกูหันมาอีกทีอ่ะแม่งแม็กกูเหลือ40 นัดแล้วอ่ะ
กด
ฮะ
เอากระสุนกูไปใช้ไป
ไม่เอาพี่ผมเล่นคิดละ
รักซูเปอร์วี
แต่เล่นอาให้อ้าวเฮียเปลี่ยนไม่ทันละ
ไม่เป็นไร
กูว่าเอจะพังแน่ๆเลยว่ะ
ไอไวเลยสัตว์
รางน้ำคุมตรงบันไดนะขอเป็นคิดวีไม่เอาอัพ
ไม่พี่
อ๋อนี่เราบุกโง่ ผมว่าเราเหวอนะเนี่ย
ว่าเราเหวอนะเนี่ย
ผมว่าเราเหวอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกูว่าทำบีดีกว่า
คุณลงไปแล้วอ่ะ
ผมว่าเราเหวอ
ทำเลยก็ได้
ก็ออกมาตีลงมาออกมาตี
ไม่ไปเลยอ่ะแย่แล้วอย่างนี้เราก็ดัน
ระเบิดนะ
เฮ้ย
เล่นยังไงเนี่ย
ตรงหลุมระเบิดกู
เฮ้ยสวยครับ
ตาย
เดี๋ยวการหลังให้มาเลยมาเลยมาเลย ฟิงมาการหลังมาฟิง
ได้
มานี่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 เร็วเร็ว90ตีไฟ90เร็ว
โอ้ยเฮ้ย
ไม่หรอกไม่หรอก
เร็วเร็วเร็วดูให้อยู่ดูให้อยู่เร็วเร็วเร็วตีไฟ90เห็นมั้ยเนี่ย
อีหลังให้หนูหน่อย
แต่ยิงมานะแต่ยิงมานะ
ระเบิดลงหลุมแล้ว
ระเบิดโดน
ไหลไปครับไหลไปไหลไป
โอ้ยเจ็บแล้ว
ตาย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 เล็กเล็ก
เยี่ยมไอ้เหี้ยเล็กเล็กคนไหน
เล็กสไน
เก่งอย่างนะเว้ย
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยเหี้ย
อย่าเดินอย่างนั้นดิโหยเหี้ยไอ้สัตว์ หน้าหนังหีมากเลยเก่ง เด็กสัตว์
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพี่ปล่อยเลย
ผมเสียวพี่อ่ะไอ้บอมระวังหลัง
จากไหมโอ๊ย
ด่านหัวเสร็จเหี้ยบอมตายคุยทอก็ลอกบอมเหี้ย
เฮ้ยสวย
เหลืออะไรเพื่อน
กูแล้วพี่
มันกู้
เงียบ
เพิ่ง
เพิ่ง
อย่าล่นอย่าล่น
เก่งระวังโดนเหล่าด้วย
หาคนอยู่มันหาคนอยู่
เฮ้ย
อีกนิดอีกนิด
ว้าย
กูพูดว่าอะไร
รอช็อตนี้อยู่
กูบอกว่าอะไรพี่เก่งระวังโดนเหล่าพี่
รอช็อตนี้อยู่
ถูกพี่เก่งได้
โอ้ไอ้เหี้ยมีปุ่มปลาขวดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ กูอยากปลาขวดมากเลยไอ้เหี้ยอุ้ย
พี่เก่งแม่งทำทีมแพ้อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ย
ตอนแรกใจกูมาแล้วสัตว์ชนะแน่
เฮ้ยห้องใหญ่ตัด ห้องใหญ่ตาย
เฮ้ยล้างน้ำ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 
ถอยไปถอยไป
เกมดันนะเว้ยเกมดันนะเว้ย
โอ้ยเหี้ยระเบิดกูเอง
โอ้ยเอาแล้วตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นซอยปะ
ฟิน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 
โอ้ยสอง
เฮ้ยไปวัดหาของเลยเอาเม็ดเดียว
เอ้าเหี้ยได้เฉยท่านกราฟิกให้กูหน่อยกราฟิกกราฟิก
ไหนวะของพี่อยู่ไหนวะ
เห็นยังน่ะเห็นยัง
ซอยมีเรื่องมุมไหนได้บ้างวะ
วางนะวางเอนะ
วางเลยวางเลยวางเลย
ห้องเล็กตัวนึงห้องเล็กตัวนึง
วางแล้วคุมไอ้สัตว์ ไม่ต้องไปบ้าจี้กับมันแฟดแฟดแฟดท้องเล็กแฟดท้องเล็กแฟด ถังแดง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 ไอ้เหี้ยถังแดง ท่านกูตายระเบิดหาแล้ว
แม่งเอ้ยสไนด์
ท่าน
หลังมาตัวนึง
หลังมาห้องใหญ่
เฮ้ย
ไม้ใครเนี่ย
อะไรพี่เก่ง
ตรงไหน
เก่ง
โอ้โหสาวเต็มสาวเต็ม
โอ้ดูพี่เก่งดูพี่เก่ง ตัวล่อตัวล่อพี่เก่งเป็นตัวล่อพี่เก่งเป็นตัวล่อ
ไอ้เหี้ย
พี่เก่งพี่แพ้เพราะพี่เก่ง
อย่างนี้เลยนะ
พี่เก่งพี่แพ้เพราะพี่เก่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายห่าเลย
รถมา อ้าว ใครวะเรียกทำไม
รอบนี้ผมจะออกจากห้องใหญ่ไม่ได้แล้วนะรอบนี้มันน่าจะรู้แล้ว
บีเลยบี
น่าจะรู้แล้ว
ป่วยระเบิดติดเถอะเหี้ย
เฮ้ยปาควันให้หน่อยดิยิงถังให้ด้วยดิวะ เดี๋ยวกูปากล่องหน้าให้ได้เลย
ท่านใครก็ได้มาดักหมุนให้หน่อยดิ ขอคนหนึ่งฟิงดักหมุนให้หน่อย
วางบี
ได้
ฟิงก็เร็วฟิงก็เร็ว90 90หมุน90ในหมุน90ในหมุนเลย
โอ้โหเฮียพี่มุมนี้เลย
เออมึงไม่ตายอยู่แล้วมึงยิงได้มึงยิงไม่ได้ไง
มาแล้ว
เออดี
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
สามแยกตัวเออมีตัว
เอ้าไอ้เหี้ย
ตาย
ช่วย
หน้าห้องใหญ่ทาง
เจอป่ะสามแยกเจอป่ะ
ระวังมาทางหมุนระวังมาทางหมุน
เฮ้ยยาว
บันไดมาตัวนึงสะพานมาตัวนึง
ยาวยาวยาว
สวย
ยาวยาวเพื่อนยาวตัวท้าย
จับมีด
เล่นยื้อเล่นยื้อแมนเล่นยื้อแมนเล่นยื้อ
ซาชิมิ เดี๋ยวตัวเดียวเราห้าวเดี๋ยวห้าว
เราบุกได้
บนมันอยู่บนอยู่บน
เลย
จงตายเสียเถิด มาทำหน่อย
รอบนั้นพี่เก่งไม่โดนไฟ
เดี๋ยวจะบอกพี่
ฮะ
ไอ้เหี้ยบอมมันยิงรถเว้ย
เหรอ
เออ
ก็ว่าอยู่กูเห็นรถมันระเบิดแต่ฝั่งมันเพิ่งควักปืนกูว่าอยู่สงสัยอยู่
เอาไงดีพี่ฆาตกร
หนึ่งเวลจัดไป
ระเบิดลงอีกแล้ว
ติดลบ
ติดลบหนึ่งเวลจัดไป
อ้าว
ดีดีดี
ไหลหมดเลย
ชอบ
อามิตาบุตร
เหี้ยระเบิด
เฮ้ยนะห้องเล็กตัวนึง
บอม
เล็กตาย
บอมมาหากูเร็ว90ขอ90ก่อนเร็วบอม
แป๊บ ไหน
ปาระเบิดลงไม่ปาระเบิด
เร็วเร็วเร็วมาตรงกูเดี๋ยวก็เห็นเอง
น้ำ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 
เล็กตายเล็กตายเล็กตาย
ไอ้เหี้ยกูตาย
ใหญ่ดันนะใหญ่ดันนะใหญ่ดันนะ
กูกาก
มาเอดีกว่า
วางได้วางได้
ยิงถังแม่ง
น้ำตายล้างน้ำตาย
ไอ้ในบอมตัวนึงไอ้สัตว์เอ้ยในบอมมี
ผมเอ
ยกบีดิยกบีดิสัตว์
วางเอแล้วเหี้ยตัวสุดท้ายเร็ว อยู่ในบีเอ้าฟิงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยสามแยกสามแยกดักไว้
นึกว่ามันไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้อยู่ในเอ
เก่งดักสามแยกไว้ดียืนดูสามแยกนี้ดูมุมอ๋อเฟิร์สดูอยู่ใช่ไหม เฟิร์สมาแล้ว
อยู่นี่อยู่กับกูอยู่กับกู
เอ้าอยู่กับดี
อะไรหรอไอ้สัตว์
หมุนหมุนหมุน กูหลอน
เงียบเงียบเงียบ
ยิงยิงฮัตชิวเตรียมเลยมึงอ่ะ ขวาแล้วฮัตชิว
ไอ้เหี้ยรอดก็เหนือมนุษย์
เฮ้ยเขากันได้ตั้งหนึ่ง
กูเปิดหมุนอะ เมื่อกี้กูเปิดหมุนได้
สามก็
อยากได้ระเบิดสามแยกเยอะๆ
เปิดเลย เดี๋ยวกูตีทางซอยให้ทางนั้นน่ะสัตว์ผมก็ยับเลยแล้วกัน ซอยระเบิด
เฮ้ยระเบิดตาม
วิ่ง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 
แมนชับซับกูหน่อยดิ
เล็กนี่ใหญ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 ่
ระเบิดระเบิด
เจ็บอยู่
แมนแมน
มามันดัน
อ้าว
โอ้ย
ซอยตัว
เจ็บสัตว์เจ็บสัตว์
บีไหวปะโยกบีทันปะ
สะพานดันเนี่ย
สะพานก็ดันโอ้เดี๋ยว
เงียบก่อนดิ
ต้นรอ
ฟังเสียง เอ
ซอยตัว
ต้นอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเขาได้เปรียบเราตัวเดียวอะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยซอยตัวนะซอยตัวนะมีซอยตัว
เก็บไม่ได้อีกหนึ่งดิ
มันเห็นฟรีไฟมันเห็นฟรีไฟต้นยิงนะต้นผ่านเลยมันเห็น
ซอยดันซอยดัน
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูซอย
ซอยตัวซอยตัว
ซอยชาร์จซอยชาร์จ
ต้นระวังหาง
โอ้ซอย
สวย
บ้านนั้น
หลุม
บ้าน
แล้วเดี๋ยวกูกลางห้องใหญ่ให้
โอ้ยมันยิงเราเลยว่ะ
สอง
น่ะตีไฟหน้ามือยิงไปเด็
เดี๋ยวดิ
มึงก็โดนมันยิงไปละ
ไปด้านบ้านมาพี่บ้านมา
กูนึกว่าปืนยังอยู่
พี่ผมบินผมไอบิลลี่ไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยกูเหวอมาก กูมีสมาธิข้างหน้าอยู่ไอ้เหี้ย
เปิดหมุนเหรอวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อย่านึกแต่อย่านึก
ใจแป้วเลยไอ้เหี้ย
หลุมโดนระเบิดกู
อาชิวยิงช้า
สอยว่าไงสอยว่าไง
ระเบิด
เดี๋ยวแฟดให้แฟดให้แป๊บนึงรอก่อนต้นแฟด
เป็นเลย
เฮ้ยใหญ่
ห้องใหญ่
อุ้ยหลัง
หมุนตายหมุนตายหมุนตาย
ต้นเกมไว้
เฮ้ยขึ้นแล้วนะเนี่ย
สวย ระเบิดไอ้สีไฟใครวะ
ที่ไฟกูที่ไฟหลุม
เพื่อนวาง
วางเลยครับวางเลย
หลุมไอ้หมุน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 
หลังบ้านมาหลังบ้านมา
หมุนหมุนหมุนน้อยตาย
ตอนนี้ไหน
หลังบ้านตาย
เป็ด
สวย
วันนี้คิดกูมาว่ะ
จังหวะกูไม่ได้ไอ้สัตว์หยุดแม่
ถ้าเราบุกได้แล้วเราจะกันอยู่ไหมวะ
นั่นน่ะสิ กูกังวลกูไม่ได้กังวลเกมบุกด้วยกูกังวลเกมรับ
ระวัง
ตกมาวะ
ระวังชาร์จลงมาใช่ไหม
ระเบิด
เนี่ยถ้าไม่เก่งอะนะ
จบแล้วเราจบแล้วใช่ใช่
เหี้ย
โอ้ยโดนสี่ลูกเลยเนี่ยระเบิด
จังหวะมันดีเกินนะไอ้สัตว์
ตรงไหนตรงไหนหมุนเนาะ
ใหญ่ใหญ่
มันอยู่บน
หมุนตายยังอ่ะ
เพื่อนโอ้ยเฮีย
จังหวะเขาดี
ซอยตาย
มาเถอะแล้วมาเถอะแล้ว
โอ้ยอยู่ที่วางที่วางที่วางพี่ที่วาง
แม่งเลยเซ็งว่ะ
เฮียหน้าหลุดไอ้สัส
ตรงผีตรงผี
ทองผี
เอาอีกตัวนึงนี่เหี้ยเอาให้เปรียบเข้ากันอ่ะ
หน้าหมุนหน้า
เขาเล็กแล้วเขาเล็กมาแล้วเขาเล็กมาแล้ว
เป็นห้องใหญ่ปะ
ไอ้เชี่ยมาไงอ่ะโอ้ยหลุม เล็กเล็กอะเล็กเล็ก
โอ้เล็กเล็กเยอะอีกหลุมอีก
มาเยอะซ้ายเฟิร์ส
สวย
เล็ก
เก็บดิ
สวย
เฟิร์สหน้ามึงซ้าย
โอ้ย
8ตัว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมีช็อตสวยช็อตเดียวยิงเขาเม็ดเดียวที่เหลือเขายิง
เฟิร์สทำไมมึงไม่ปาก ไม่ skill ปากไม่พูดมากหน่อยวะ ทำไมมึงไม่บอกให้ชมวะ
ไม่ได้เฮียกูต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยสัตว์
เย้ถ่อมตัวด้วย
ไม่มันมาเข้มยังวันนี้
เข้ม โว้ยเอ้ย
ตุ๊ดเล่นไหน
หลังน้ำ
18
เดี๋ยวกูจะแปะ90ให้ ตรงบันได
ไม่กี่ตัวเอง
ตัดให้
ช้า
วิ่งดูซอยให้
จะดูใหญ่ให้
เมื่อกี้เป้ากูแบบสะบัดที่เฮีย
โตล็อก
แย่แล้ว
ข้างล่าง แล้วสวยแล้ววิ่ง
เกียร์ถังครับ
ระเบิด
โดน เฮ้ย
ไหนอะ
ถ้ามันวิ่งชิดขวามามันโดน
เฮ้ยหมุนขึ้นนี่เฮีย
ติ๊งรอ เดี๋ยวกูมาเติมสามแยก
หมุนตายมีตัวนึง
ซอยโดน
หมุนมี
โอ้ยเฮียพี่ไม้โทษ
หมุนสองหมุนสาม
โอ้ซอยสาม
เอ้ย
บอมสวย
สวย
สวยครับ
สวยสวยสวยพอแล้วพอแล้วพอแล้วดิมคุมไปไกลเลยดิมคุมตรงบันไดอ่ะ ตรงนั้นแหละ
ซอยแก้ซอยล่าสุด
เคลียร์แล้วหมุนเคลียร์แล้ว ซอยโอเค
เก่ง
สะพานพี่สะพานตัว
เดี๋ยวไปเติมเอง
โอ้พี่เก่งพี่เก่งจ๋า
อยู่
ดีมาด้วยดีมาด้วย
กูเหลือ8นะไป
รออยู่ปัดเลยไม่ทัน
เอตอนนี้อยู่บี
บีบีบี
บ้านเรา
เจ็บมาก
ชาร์จลงหมุนนะ
บ้านเรา
บ้านเราจุดเกิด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 
อะไร ตาย
นี่อะไรจะแก้ตัวไหมพี่เก่งผมเห็นพี่
ยิงไม่ตาย
เพราะอะไรพี่คิดคู่นะเว้ย
มันติดกระจกพี่เฟิร์สมันติดกระจกมันติดกระจกเฟิร์สมันติดกระจกไม่เอาเฟิร์สไม่เอา
แม่พี่ระยะไม่ถึง7ช่วงตัวพี่
7ช่วง
ระเบิด
ยิงถังอ่ะ
บอม
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
เหาะร่างไรวิญญาณลงมารอยิง
ซอยหน่อย
อาจจะ game เอไวระวังด้วย
ดูยาวให้อยู่ ยาวมา ยาวตาย
พี่เก่งโอ้โหพี่เก่ง
ซอยเต็มเลยพี่ ระวังซอยนะซอยเห็น2ตัว
ยาวมาด้วย
ไปไม่ดูซอยหน่อยเหรอ
cover ไอ้ต้นอยู่
เทคต้นที่ไหน
ตัวนึงตาย
นี่กู cover ไอ้ต้นอยู่กูเดินตามไอ้ต้นอยู่เนี่ย
ยาวตายสัตว์
มีดมัน
เดียว
มีดมัน
ตาชีวิตมัน
สะพาน
สะพานสะพานสะพาน
ข้างบนเหรอ
ระบายความแค้นมัน
หลุดแล้วนั่นหลุดแล้วนั่นหลุดแล้วนั่นหลุดแล้ว
ไล่
ระบายความแค้นมัน
มาแล้ว
ถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด
เอ้าเหี้ยสะพานฝั่งนู้นไอ้คอยเปลือก
ยิงไม่โดน
ถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด
มาแล้ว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 
โอ้ย
ได้กูได้เข้า
เอาดีๆดิเอาดีๆ
ให้แล้วให้แล้วไอ้เหี้ยพี่ไบ
เอาจะถึงตัวอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ไบ
ไอ้เหี้ยพี่ไบ
กูจะถึงตัวอยู่แล้ว
พี่จะยิงไอ้เหี้ย
ไม่ยิงกูบอกแล้วกูจะถลกหนังมันออกมาให้หมด
ระเบิดระเบิด
ได้ใช้บ้างยังเนี่ยบอม
ไม่ดูยาวพี่ไบไม่ดูยาว
โดนระเบิด
ดูยาว
บีบี game บี game บี game บีแล้วพี่ไบ
ดูยาวไม่ดูยาวพี่
แล้วกูตายที่ระเบิดเฮ้ยเฟิร์สบีน่ากลัวว่ะเสริมหน่อยเสริมด้วยเสริมด้วยเสริมด้วยระเบิดเยอะเลยระเบิดเยอะเลย
ผมยืนตรงนั้นเลยพี่
ซอยมาแล้ว
ถอยออกแล้วถอยออกแล้วน้องใหญ่ห้องใหญ่ตายถอยตาย
ปาระเบิดรอบเหรอวะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย
แล้วมันอยู่ไหนอะตายตายตายตัวนี้ป่ะเนี่ยบอมจำชื่อได้ป่ะ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
โอ้ยเหี้ยจะลงรางน้ำเจ็บตัวนึง
กูโยกแล้ว
รางน้ำตัว
สองลูกพี่แม่งเก๋ว่ะ
เฮ้ยเฟิร์สหน้าต่างยิงแล้วเฟิร์ส
ตาย
จุดวางบีจุดวางบีสองตัวจุดวางบี
กำลังไปกำลังไป
ไอ้นี่ตายยังหมุนอ่ะ
ตาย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 
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
หน้าต่างห้องไม้เมื่อกี้มันยิงอ่ะ
ตายเหี้ย
เยี่ยม
แม่แดกเหี้ยอะไรมาไว้
แดกเสือมาพี่ฟ้า
ทุกวันเลยสัตว์
มันแดกอะไรวะยำอะไรวะไอ้สัตว์
ยำหมูยอเมียกูอร่อยสัตว์
ยำหมูยอ
เฟิร์สยำหมูยอไอ้สัตว์
ไอ้ฟิงมันไม่ตายหรือว่าอะไรเนี่ย
มัน
ไม่เปลี่ยนนะกูไม่แปะแล้วนะกูไปเล่นมุมแล้ว
มันไกลไป
โอ้ยเชี่ยไปไม่ได้แล้วพี่
มันวิ่งชิดขวามา
ห้องใหญ่ออก
แปดหน้าเอแปดหน้าเอระวัง
เฮ้ยกูปล่อยสบาย
ต้นโถถังตดขาดหัวลงมาเลย
เอาเลย
ยกเอหน่อยยกเอหน่อย
เฮ้ยเราชนะเราชนะแล้วไม่หรอ
ชนะแล้ว
ชนะแล้วแต่
ห้
องเล็ก
ไปนะเพื่อน
พี่
ไปนะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
มันโดดข้ามหัว
เฮ้ย
โอ้ย
แม่นี่มันดวงล้วน
ๆ
ขวาตัวขวาตัวอยู่ขวาตัว
บอมมึงออกซ้ายนะ
โอ้โหตาย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยเหลือ3ตัว
แดกเสือมาเยอะไอ้สัตว์ป๊อกดิป๊อกดิ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ป๊อก
ป๊อกเนี่ยป๊อกเหี้ยตัวผัก
ไอ้เหี้ยไบร์ทมึงรู้ไหมว่ากูตกใจเสียงมึงมากอ่ะเมาส์กูนี่หมุนแบบบึบบึบเลย
กูเวล10แล้วเนี่ยเฮีย
ตกใจทำไมวะ
กูตกใจเสียงมึงมากนี่ไบร์ทมึงดูนี่นี่หมุนอย่างนี้เลยสัตว์
หมุนทำไมวะ
หมุนอย่างนี้เลย
หมุนทำไมเฮ้ยเหี้ยพ่อตายไอ้สัตว์กูเนี่ยบอกหมุนพ่อมึงไงไอ้เหี้ยดีเย็ดแม่ไอ้สัตว์ว่าแต่หันไปมองมึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
หมุนแบบนี้แบบนี้กูหันไปดูยันแม่ไอ้สัตว์
โอ้หมุนหมุนหมุน
เฮ้ย
โอ้กูเซ็งว่ะ
เห็นป่ะ
สองตัวหมุนสองหมุนสองหมุนสองหมุนอีกตัวนึงเก่ง
ยาวมีแล้วเว้ย
นั่นแหละ
ห้องใหญ่มาด้วย
เก่งไปเลย
ซอยดันซอยดันแล้วนะ
พี่เก่งมันจะไม่ตาย
เดินประกอบร่างกันแล้วมึง
พี่เก่งอยู่ไหนพี่
กำลังจะไปหลุม
ซอยโอ้โหที่วาง
พี่วางพี่วางพี่วาง
เฟิร์สเร็วเฟิร์สเฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็ว
ฟังแล้ว
เฟิร์สเร็วเฟิร์ส
โอ้ยเฮีย
เฟิร์สดันไปดิเฟิร์สเพื่อนไปแล้วเฟิร์ส
ผมปาระเบิดไปแล้ว
ที่วาง
หมด
อันล่าง
หลุมเป้าหลุมเป้า
เฮ้ยมันอยู่ยาว
หลุม
เล็ก
เสียดายว่ะ สะบัดเป้าไม่ทัน ท้าย
ท้าย
เหี้ยเอ้ยซอย
ดวง เจอสีไฟ
แม่งระเบิดตัดแล้วอ่ะระเบิดเริ่มตัด
ดีไหมฟาด ดูดิมันหมุนอย่างเงี้ยดู หมุนอย่างเงี้ยดู
เล่นไฟระวังเล่นไฟ
ดูยาวดูยาวแทงเว้ย
ระเบิด
เดี๋ยวไปดูนี่
ระเบิดไอ้สัตว์ เอเยอะ
หมุนตาย
มองหน้ากูไหมสัตว์
แล้วใครดูสะพาน
ไม่ได้มองมึงเลย
หมุนอีกตัวนึง
ไหน
โดนระเบิดกูอยู่ หมุนตาย
แล้วทำไมมันยิงกูเหลือ7ไม่ยิงมึงวะ
หมุนตาย
เอ้าไอ้เหี้ย
น่าจะกูช่วย
โซนเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ
อุ๊ยใต้น้ำใต้น้ำ
ไม่ทีไอ้สัตว์
มุฟเลยมุฟเลย game บี game บี game บีมุฟเลย
game บีชั้น ไอ้โอ้ดีมจะได้
ไอ้เหี้ย
โคตรเซ็งยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นด้วยท่านใจเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยๆยิง
ท่านก่อย
เปิดตัวไงเมื่อกี้
ก่อยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยศพทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ไอ้แมนมีเงียบดิแมนมี
ควานตำแหน่งดิขอตำแหน่งขอเอ้าเหี้ยฆ่าตัวตาย
ร่วงสะพานนะพี่
เจ็บมากอ่ะจริง
ตัวนี้ไม่น่าเจ็บนะ
สะพานนะผมยิงกับมันอยู่
สะพานอย่าวัดเลยเล่น
ผมยิงโดน
ดักห้องไม้ไว้คนนี้เดี๋ยวกูดักข้างล่าง
ดักไว้
ดักไว้
ดักไว้พี่เก่งตรงนั้นแหละพี่อย่าไปชิดสะพานพี่เชื่อผม
ดักไว้ดักไว้
สะพานบนสะพานบน
ไม่เชื่อกูเลยพี่จริง
ๆวิ่งไปแอบไฟ
โอ้เชิด
พี่เก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูดิดูดิ
เงียบ
ไม่เห็นไม่เห็นไหมไม่เห็น
พอ
ไป พี่ใต้สะพานเดี๋ยวพี่เชื่อผมเถอะ จริงๆมัน
คือกูป้องกันตัวไม่ได้ไง
ไม่พี่ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ ตรงบันไดเลยพี่
เหรอ
ไม่ซ้ายมือนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปตรงกล่องพี่ไปตรงกล่องไปตรงกล่อง
กูระแวงบนกระบาลด้วย
ไม่พี่ไปตรงกล่องกล่องตรงไป
พี่ก็หันหลัง
ผาย
ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ย
หัวจะไล่พี่กันแล้ว
ปืนไฟปืนมาแม่งวางแล้ว
33 วิจำ
เฮ้ยระวังอักหนักนะเว้ยแมนต้องพุ่งแมนต้องพุ่งย่องไม่ได้แมน
กูไม่พุ่งเลย
กูว่าพี่ไบร์ทตาย
ตรงไหนอะ
เสียงห้องใหญ่เดี๋ยวนะ
ช่วยกันล่าเพื่อนช่วยกันล่า
ไปดิไปให้สุดดิ
ไปสุด
เนี่ยเอา
ซอย
ว้ายตกใจ เป้าสั่น
พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหันไปเลยกูเจอเป้าสั่น ไอ้เหี้ย ไม่มีใครเห็นหรอก ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เนี่ยตอนกูตกใจมึงก็เป็นงั้นอะ
เกิดไกล
เฮ้ยกูไม่ได้ไปตัดหมุนนะเว้ยกูไม่ได้ไปตัดหมุนนะเว้ย
ตัด
วันนี้
ระเบิดตัด
ท่านโทษเบอร์
ไอ้เหี้ย
ระเบิด โอ้ยวิ่งไม่ได้เลยสัตว์
game บีปะเนี่ย
หมดแล้ว
ฆ่ากูเลย
บอมถอยก็ได้ถอย
ซอยอ้อหมุนพูดผิด
บอมที่ปล่อยรางน้ำแล้วนะขึ้นไปดู
ตายสักทีตัด
สวยเพื่อน
โอ้โห
สู้
เจ็บ
มันยิงยังไงวะเหี้ยโคตรแม่นเลย
เฮ้ยต้นออกไปเดี๋ยวมันรู้ว่ากูอยู่นี่
โอ้เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หน้าเด้งไรสัตว์
กูได้แค่นั้นแหละกูพอแล้ว
ยาวช่วยหน่อยหน้าเด้งแล้วเพื่อน
หมดหมดอดแดก
ยาวช่วยหน่อยหน้าเด้งแล้ว
กำลังไป
ซอยดันพี่
ซอยดี
สวย
ไป
สวยบอม
ตัวเจ็บอยู่ไหน
ไม่รู้เด็
สะพานสะพานกลับบ้านสะพานกลับบ้านสะพานกลับบ้าน
ตายเนี่ย
เฮ้ย
สะพานสะพานสะพาน
ตายเนี่ย
โอ้ยเย็ดแค่
เย้
33ตัว
เย็ดแค่ชนะวินแรกไม่เย็ด
โหดเหลือเกิน
วอลซิตี้เอาอยู่ว่ะ เย็ดเป็ด
สามเมื่อกี้กูตายแล้วแหละ
เจอคลิปหน้า